ท่านดรทีนะ ค่ะท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐนะ ท่านผอ.ตินนะผอ.ศูนย์ความปลอดภัย แนะนำตนเองนะ
สวัสดีครับผม รองผอศูนย์ความปลอดภัยครับ
ค่ะ
เป็นนักวิชาการศึกษา
ค่ะ
สวัสดีครับผมกลุ่มคุ้มครองครับ
ค่ะนะคะนี่คุณแม่เนี่ย มีเจ็ดเจ็ดรายด้วยกันนะ อีกรายหนึ่งไปทำงานนะ สองรายเนี่ย สองรายที่เราให้ปคมดำเนินคดีไปแล้วนะคะ ทางกองปราบปรามค้ามนุษย์นะคะที่จับกลุ่มอ่ะนะซึ่งเขาก็ได้ให้ความร่วมมือกับเราดีมากนะไปกับแล้วก็ ไปพาทุกคนมาเพื่อที่จะ ให้ความมั่นใจแล้ววันนี้ก็ไปที่กองปราบอีกใช่ไหมคะ นะซึ่ง ก็มีอีกรายหนึ่งที่ยังไม่ได้แจ้งความนะก็แจ้งแล้วใช่ไหมวันนี้ แจ้งแล้ววันนี้แล้ว ตรวจร่างกาย
ตอนนี้ตรวจร่างกายอยู่ค่ะเมื่อกี้เพิ่งใช่ค่ะ
นี้ไปกำลังตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะนะ แล้วก็สิ่งที่เขากระทำก็เราคงรู้อยู่แล้วนะจะต้องเล่านิดหน่อยมะนะนิดหนึ่งนะ ว่าเริ่ม
เริ่ม
เล่าให้ฟัง
ขอขออนุญาตเป็นคนเล่านะคะก็คือเริ่มก็คือมีเด็กนักเรียนนะคะ
อืมอืม
คือเราผิดสังเกตที่เขาไม่ไปเตะฟุตบอลเราก็เลยเรียกมาพูดคุยผลปรากฏว่าเด็กก็เลยเล่าให้ฟังถึงสาเหตุที่ไม่มาพูดคุยเพราะ ถูกล่วงละเมิดทางเพศจากโค้ชฟุตบอลแล้วก็
อืม
ผู้สนับสนุนทีมอะค่ะ
อืม
ผู้สนับสนุนทีมอีกรายหนึ่ง คราวนี้เด็กก็บอกไปว่ามีใครบ้างเพื่อนเขาคนไหนบ้างที่โดน
อืม
แล้วก็มีเด็กรายที่สองก็มาขอความช่วยเหลือ เช่นเดียวกันพูดแบบเดียวกัน
อืม อืม
ก็เลยทางเราก็เลยติดต่อประสานมาที่มูลนิธิค่ะ
อืม มัน
ก็คือ ปรึกษาเขตพื้นที่ปรึกษาท่านผอ.เรียบร้อยแล้วก็ประสานทางมูลนิธิให้ความช่วยเหลือเพราะว่า เราเกรงว่า ผู้ ที่เด็กอะได้กล่าวถึงอะค่ะคือเขาเป็นข้าราชการเขาเป็นอดีตทหาร
พันตี
มีเป็นพันตรีอย่างเงี้ยค่ะมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาในชุมชนเรากลัวว่าเอ่อเราจะรับมือไม่ไหวกับเรื่องนี้เราก็เลยได้ปรึกษาทางมูลนิธิว่าควรจะทำยังไงค่ะ
อืม อืมค่ะ
จนมาถึงขั้นตอนนี้จนถึงขยายผลเพิ่มมาอีก
อืม
อีกห้ารายค่ะ
นะคะแล้วก็น่าน่าจะมีอีกหลายรายนะที่เรานะจริงๆมีแต่ว่าบางคนก็ยังไม่ไม่ได้จะมา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ทางปคมก็จะขยายผลด้วยนะคะนะ ทีนี้อาจจะนักทีจะ ลองทีจะให้คุยไหมหรือว่าไง
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าใช่ครับ
ไม่ต้องนะ เรารับเราทราบหมดแล้วนะ
เรารับทราบเลย
นะทีนี้ขั้นตอนเนี่ยนะฮะ เอ่อจริงๆแล้ว ตอนนั้นเราก็เงียบมากเพราะเราไม่ต้องการที่ให้ใครเขารู้อะไรทั้งสิ้นนะจนกระทั่งกองปราบปคมเนี่ย สามารถที่จะจับกลุ่มได้นะคะแล้วก็เราก็ไปแถลงข่าวที่ ที่กองปราบแต่ไม่ได้ให้แม่แม่ไปนะคะไปสรุปแล้วเขาก็ขยายผล พอขยายผลปั๊บก็มาอีกห้าคนนะซึ่งเราก็ประสานกับกับทางโรงเรียนตลอดทางผอ.โรงเรียนซึ่งให้ความร่วมมือที่ดีต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ในการเนี่ยนะที่ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็คุณครูนะที่ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งอย่างดีมากเลยนะเพราะเราก็
ค่ะ
เอ่อเมื่อเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะที่แล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์จันทร์นะทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิเราก็ไปกันกับครูไปให้ความรู้กันนะว่าขั้นตอนทำไงแต่เด็กสองคนเนี่ยหลังจากที่เอ่อเราสามารถจับกลุ่มทางตำรวจปคมสามารถจะจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้แล้วเราก็ให้น้องสองคนเนี่ย ตัวตัวท่านเองก็พาไป ไปที่กระทรวงยุติธรรมนะแล้วก็ได้เงินเยียวยาคนละห้าหมื่นบาทคือทุกคนเนี่ยถ้าจบกระบวนการก็หมายความว่าแจ้งความแล้ว <coughs> แล้วก็ ดำเนินการตำรวจดำเนินการนะฮะ นะไปตามขั้นตอนแล้วก็สามารถที่จะยื่นเรื่องขอเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมได้ก็จะได้คนละห้าหมื่นบาทนะ เราก็จะขยายผลไปตรงนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่วันนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดียิ่งเพราะว่ามันเด็กเนี่ยก็คือเป็นเด็กนักเรียนนะคะซึ่ง เขาก็ อยู่ในโรงเรียน นะแล้วก็ไม่ใช่โรงเรียนเดียวด้วยนะคะหลายหลายแห่งด้วยกันนะโรงเรียนหลายแห่งด้วยกันในในอุดรธานีนะซึ่ง <coughs> ก็อาจจะต้อง ให้ท่านรอง เลขาธิการทีคงจะต้องขยายผลตรงนี้นะคะแล้วก็ให้ความมั่นใจกับผู้อำนวยการและผู้อำนวยการก็ดีมากนะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นั้นก็คุยว่า
ค่ะ
เอ่ออาจจะให้ทางโรงเรียนเนี่ยได้ประกาศว่าถ้ามันมีเด็กคนไหนนะคะที่เขาถูกกระทำเนี่ยให้ไปแจ้งโรงเรียน นะคะเพื่อที่จะให้มีการขยายผลได้แจ้งครูผู้ปกครองก็ได้หรือใครก็ได้อะไรเงี้ยเพราะมันมีหลายโรงเรียนคงจะต้องให้ทาง ทางโรงเรียนเนี้ยนะคะเป็นเป็นต้นเรื่องว่าจะมีโรงเรียนไหนบ้างทราบว่าหลายโรงเรียนด้วยกัน นะคะแล้วก็ขยายผล เพื่อที่ทางตำรวจเขาต้องการที่จะขยายผลให้มากที่สุดนะคะ ให้ต่างกรรมต่างวาระแล้วก็ให้ความมั่นใจกับนักเรียนทุกคนด้วยนะว่า ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จะให้ความ ดูแลให้ความปลอดภัยทุกอย่างทั้งทางกระทรวงศึกษาธิการทั้งกระทรวงยุติธรรมนะคะหรือทางตำรวจด้วยปคมนะแม้แต่มูลนิธิปวีณานะคะ ทุกอย่างค่ะไปเชิญท่านรองที
ก็ทางทางเราก็จะดูแลในเรื่องของ
ค่ะ
เด็กๆที่เผชิญเหตุเนี่ยถ้าจำเป็นจะต้องขยับไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ยินดีที่จะจะช่วย
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นหลักพื้นฐาน
อืม
ก็ต้องขอบคุณทีมของเขตและโรงเรียนที่ ดำเนินการเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็ จุดไหนที่ที่จำเป็นจะต้องให้กระทรวงศึกษาธิการช่วย ที่ที่โดยเฉพาะสพฐในเรื่องของการเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การขยับออกย้ายโรงเรียนในจุดที่ปลอดภัย อะไรเงี้ยนะครับก็ก็ต้องต้องดำเนินการร่วมกันได้
อืม อืม
ท่านเลขาธิการท่านรัฐมนตรีก็เป็นห่วงเรื่องนี้ท่านเลขาธิการก็
ค่ะค่ะทราบแล้วนะฮะ
รายงานท่านเลขาธิการแล้ว
ค่ะค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับท่านครับเอ่อเรามีมาตรการที่จะช่วยเหลือเบื้องต้นยังไงบ้างครับในเรื่องของของด้านทางสพฐเองครับ
คือเราเป็นหน่วยจัดจัดกระบวนการเรียนที่เด็กเป็นเด็กเรา
ครับ
ทีนี้ ส่วนมันไม่รู้ว่าเด็กมีเด็กเรากี่คนบ้างแล้วเด็กที่อื่นบ้างหรือเปล่าแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเรารับภาระเรื่องการการ
น่าจะทั้งหมดเลย
การเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยไม่ให้ไม่ให้ตกหล่น
อืม
คืออาจจะต้องถ้าน้องอยู่ตรงนี้แล้วเรียนไม่ได้เพราะว่ามี มีอะไรกระทบเนี่ยเราก็จะมูฟให้
อืม
ขยับขยับที่เรียนให้ตามความต้องการผู้ปกครองนะ
อ๋อ
ครับ
ส่วนส่วนในด้านของการป้องกันนี่ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งถูกต้องไหมท่าน
ใช่ครับการป้องกันแต่ว่าเพราะเหตุนี้เกิดลักษณะที่ถูกหลอกไปในในหน่วยอื่น ทางเรียนเองก็ก็พอทราบเรื่องก็ ก็ถือว่าโรงเรียนทำได้ดีแล้วก็เอาใจใส่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องเพิ่มแนวป้องกันตรงโซนนั้น
อืม ค่ะ
ให้ชัดขึ้นครับ
อืม ก็เนี่ยค่ะก็ต้องขอขอบคุณ ทางโรงเรียนเลยที่โรงเรียนนี้เป็นตัวอย่างที่ดียิ่งเลยนะแล้วก็เขาเขาใส่ใจมากอะนะคะอย่างเช่นเขาจะใส่อันนี้ <coughs> ก็จะมีกระบวนการที่จะไปใช้สถานที่โรงเรียนน่ะนะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆ อะคาเดมี่ใช่ไหมเป็นฟุตบอลเนี่ยเขา
ค่ะ
แต่แต่ยังไม่ได้ใช้ที่
ตั้งขึ้น เขาใช้เขาใช้
เขาทำเป็น academy มาก่อนหน้านี้แล้วค่ะแล้วก็มาขอใช้สนามฟุตบอลของโรงเรียนในการซ้อมหลังเลิกเรียน
ใช่
จะทำนี้มาหลายรุ่นแล้วค่ะ
ในหลายรุ่นแล้วก็เด็กเด็กก็เลยต้องเข้าไปเรียนเพราะเด็กก็สนใจอ่ะใช่ไหมเด็กก็รักรักฟุตบอลกันทั้งนั้น
ใช่ค่ะ ทุกคนเชื่อใจเขาหมดค่ะ
เขาเขาจะมีกระบวนการเขาจะมีอย่างเงี้ยนะไปขอใช้ที่โรงเรียนแล้วก็เด็กเด็กก็เลยเข้าสมัคร แล้วเขาก็จะข่มขู่เด็กไงว่าถ้าสมมุติว่าไปบอกใครเนี่ยเขาก็จะไล่ออก จาก ฟุตบอลทีมฟุตบอล
ใช่ค่ะจะไล่ออกจากทีมฟุตบอล จะจะขู่แบบนี้ค่ะซึ่งเด็กเด็กทั้งหมดอะค่ะที่มาขอความช่วยเหลือจากเราคือ เขาไม่ได้อยากได้สิ่งของนะคะสิ่งที่เขาอยากได้คือเขาอยากได้เล่นฟุตบอลอยากอยู่ในทีมอยากไปแข่งอยากเป็นแชมป์นี่คือสิ่งที่เด็กบอกค่ะ
แล้วเด็กก็เด็กๆทั้งนั้นเลยระหว่างเก้าขวบอ่ะ สิบสามบางคนก็โดนกระทำมาปีสามปีเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ของเราทราบไหม ของเราลูกหลานอายุเท่าไหร่คะ
สิบขวบค่ะ
สิบขวบใช่ไหม โดนมากี่โดนมาตั้งแต่กี่ปีแล้วฮะ
โดนทำมาหนึ่งปี หนึ่งปีค่ะหนึ่งปี
ฮะ หนึ่งปีเลยตั้งแต่เก้าขวบใช่ไหม
อันนี้หนึ่งปี ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เก้าขวบนี่นะลูกหลานอายุเท่าไหร่
สิบสองค่ะ
เออ
แต่โดนกระทำตั้งแต่เก้าปี
ตั้งแต่เก้าขวบใช่ไหมอืม
เก้าขวบจนถึงสิบเก้าขวบ
วันนี้เก้าขวบนะ
เก้าขวบค่ะ
ก็สามปีอะนะโดนกระทำสามปีนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ อายุเท่าไหร่ เออโดนกระทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เท่ากันสองคนรุ่นเดียวกัน
เก้า โดนกระทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่ อายุเก้าขวบ
เก้าขวบ
นี่
นี่ก็สิบปีค่ะ
โดนกระทำมา
จ้ะสองปีค่ะ
ตั้งแต่แปดขวบ
จ้ะ
เห็นไหมน้อยมากแล้วเนี่ยคะ เออโดนกระทำมากี่ปี สี่ปีตั้งแต่เก้าเลยนะ
คนนี้ก็ คนนี้ก็อยู่ด้วยพอไปอยู่ด้วย
เอาไปพักอยู่ด้วยเลยเหรอ เนี่ยคือบางทีก็บอกถ้าคนไหนนั่นเขาก็จะขอให้ไปอุปถัมภ์ไปอยู่ในบ้านเลยแล้วบังคับให้อยู่บ้านตลอด สรุปเนี่ยนะก็ทำตั้งแต่อายุแปดขวบเก้าขวบ นะฮะค่ะ ก็เด็กเด็กมากเลย ก็ทำแบบ นะฮะ นี่ก็คงจะต้อง
เดี๋ยว
ท่านลองทีนะฮะท่านผอ
นะครับเดี๋ยวให้ทางศูนย์ปลอดภัยเนี่ย
ครับเดี๋ยวประสาน
จัดทีมลงไปประสานงาน
เดี๋ยวทีมประสานข้อมูล
ค่ะค่ะ
ทางพื้นที่ด้วยครับในเรื่องของการ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเรานัดวันไปนะท่านผอจะกล่าวให้พ่อนะ
ก็
ประชาสัมพันธ์เรื่องของเรื่องศูนย์หน่อย เรามีศูนย์
อ๋อครับครับก็
<laughs> ค่ะ ท่านท่านพูดเองฟัง
ได้ครับ คือคือ ในส่วนของฝ่ายการศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านรัฐมนตรีท่านพลเอกเพิ่มพูนชิดชอบกับท่านธนุวงศ์จินดาเลขาธิการเนี่ยเอาใจใส่เรื่องนี้อย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ ขณะนี้ทางทีมงานของ ของสพฐเนี่ยเรามีศูนย์ปลอดภัยซึ่งท่านดร.ตรีเป็นผอ.ศูนย์ ก็ มีทุกเรื่องที่เป็นภารกิจ ที่เป็นเรื่องของความไม่ปลอดภัยของเด็ก
อืม
ซึ่งเราเราใช้นิยามสี่นิยาม เราก็ดำเนินการอย่างเข้มข้นทั้งในเรื่องของการป้องกัน แล้วก็การปลูกฝังแล้วก็การปราบปรามหมายถึง เราวางแนวป้องกันเนี่ยเต็มกำลัง นี่กรณีแบบนี้อาจจะเป็นเคสตัวอย่างที่เราต้องวางแนวป้องกันเพิ่มเติมทั้งระบบด้วย
ใช่ ใช่
นะครับในระดับผู้เกี่ยวข้องแล้วก็ส่วนเคสนี้เราก็คงต้อง ลงไปตรวจสอบว่ามันมีจุดอะไรที่ต้องระวังเพิ่มเติมไหม
อืม
อาจจะมีจุดหลวมที่เรานึกไม่ถึง
อืม
ทำให้เหตุเกิด นะครับแล้วก็ แต่ก็ลักษณะนี้มันเป็นคนที่เขาก็จ้องอยู่แล้วเนาะ
อืม
โอกาสที่เราจะต้องแต่ว่าเราทำเต็มที่ แล้วก็คงจะไปปรับแนวข้างหน้างานไปจะท่านตามท่านปวีณาไปไปดูหน้างาน
ไปดูด้วยกัน
ประมาณต้นต้น
ค่ะต้น
ต้นมกราคม
ต้นมกรา
ครับ
ค่ะ เพื่อจะเป็น case study แล้วก็เป็นเคสตัวอย่างนะฮะเพราะเราเชื่อว่าเด็กเนี่ยอยากจะเล่นกีฬามากเล่นฟุตบอลเนี่ยก็เป็นชีวิตจิตใจของเขานะแต่ว่าเขามาเผชิญอย่างนี้
ครับแล้วก็
เพราะฉะนั้นแต่ละจังหวัดนะก็จะต้องมีเหมือนกันเนี่ยความปลอดภัยของเด็กมีไหมอาจจะต้องขยายผลไป แต่ละจังหวัดอื่นๆด้วยนะฮะเราก็ไม่ไม่รู้ว่าที่อื่นจะเป็นยังไงเอาเด็กไปทำอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่า มีหรือไม่มีก็ต้องต้อง นะฮะ
อืม
มีการตรวจสอบกัน ค่ะตรวจสอบให้นะค่ะ โอเคก็สบายใจขึ้นไหม นะ สบายใจขึ้นนะคะเขามีสองลายที่ลายหนึ่งตอนนี้ไปตรวจร่างกายอยู่นะฮะให้เด็กไปตรวจร่างกาย ที่โรงพยาบาลตำรวจนะ แล้วก็เด็กทุกคนก็อยู่ที่นี่ เดี๋ยวสามารถที่จะเข้าไปคุยกับเด็กได้นะคะใครอยากจะ ห้องพิเศษ ค่ะได้ เด็กก็เข้มแข็งดีนะดีใจขึ้นแต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหม อืม โค้ช ได้ประกันตัว แล้วก็ทางนี้ก็ปรากฏว่าโค้ชเขาก็ไลน์ไปเนี่ยอธิบายให้นิดนึงเขาไลน์ไปว่า
คือทางโค้ชนะคะใช้ ไลน์ของญาติ
ประกันตัวแล้วยังไงวันที่ประกันตัววันแรก
ประกันตัววันที่ประกันตัววันแรกก็คือเขาใช้ไลน์ของญาติอย่างเงี้ยค่ะ ญาติของเขาไลน์มาหาผู้ปกครองสองราย ในในเนี้ยค่ะไลน์มาเกี่ยวกับว่าให้มาบ้านให้มาผูกแขนเขานะเขาอะมาผูกแขนรับขวัญนะคะเป็นประเพณีของทางอีสาน ให้ให้ญาติเหยื่อมาผูกแขนตัวเอง
อืม
เออว่าตัวเองออกมาประกันตัวออกมาแล้วแล้วก็บอกไปบอกว่าเนี่ยเออ
อืม
ไม่ได้เป็นอย่างในข่าวทั้งหมดนะเขาบอกอย่างเงี้ย แต่ก็คือทางญาติยืนยันไปพบไหมคะ
ความจริง
ไม่ค่ะ
ไม่ก็คือแบบเขาไม่ไม่โอเคกับเรื่องนี้มากค่ะ
อืมแล้วแล้วก็ญาติก็ยืนยันว่า เป็นมากกว่านี้อีกใช่ไหมเขาทำมากกว่าในข่าวใช่ไหมบอกว่าไง
ใช่ไหมคะ อืม มากกว่าในข่าวที่ออก คือเขากระทำกับเด็กมากกว่านั้นนะคะ
มากกว่านี้ แล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นเขาอะไรเขาร้องเพลงกัน
เขามีแบบเสียงแบบสังสรรค์กันในบ้าน ชาวบ้านได้ยินอยู่ในนั้นแหละค่ะ
ดังดังไปหมด คือทำให้เด็กก็กลัวแล้วเด็กพูดว่าไง
แล้วผมจะอยู่ยังไงนี่คือสิ่งที่เด็กพูดค่ะผมจะอยู่ยังไง
เด็กพูด เด็กเด็ก
วันที่เขาจับตัวไปเด็กพูดกับครูค่ะว่า ดีใจดีใจมาก
วันที่
ที่แบบมีคนมาจับตัวไปครูพาเพื่อนมาจับเขาไปอย่างเงี้ยในสิ่งที่เขาพูด
อืม
เอ่อเขาดีใจที่สุดแต่คราวนี้พอเขาได้ประกันตัวออกมาเด็กก็ถามว่าแล้วพวกผมจะอยู่ยังไง
อืม อืมนี่ก็คือความมั่นใจอ่ะต้องเรียกร้องความมั่นใจให้เด็กนะ นะคะต้องให้กระทรวงศึกษาธิการ
ยายก็กลัวค่ะ
ก็กลัวค่ะนอนไม่หลับเลยค่ะ
ยาย อืม
ไม่เป็นไรวันนี้เรามานะ ต้องเรียกร้องความมั่นใจให้ให้กับเราทุกคนนะคะนะเพราะเขาเขาก็ถูกดำเนินคดีแล้วประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองหลักฐานมัดมีคลิปมีคลิปวิดีโอมีอะไรทุกอย่างเลยที่เขาทำของเขาเองอะนะคะซึ่งตำรวจก็ได้ได้หลักฐานทุกอย่างแล้วนะคะประเด็นที่สามก็คือเขารับสารภาพด้วยนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย เราก็ต้องมั่นใจนะคะแล้วก็สบายใจ ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเขามาก้าวก่ายมา รังควานเขามายุ่งเหยิงกับ เราทุกคนเนี่ย ก็สามารถที่จะแจ้งมาได้เลย นะที่ปคมหรือที่มูลนิธิปวีณาที่โรงเรียนก็ได้จะได้ส่งมาที่มูลนิธิเราสามารถที่จะให้ตำรวจเนี่ยยื่นเพื่อถอนการประกันตัวได้ นะคะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรับทราบแล้วก็ไปบอกกันต่อๆกันด้วยนะ ตรงนี้นะคะ
เขาจะเรียนถามท่านปวีณานิดนึงครับจากการที่ไปปคมเนี่ยได้ปรึกษากับเจ้าที่ตำรวจว่าเป็นการแจ้งความใหม่ต่างกรรมต่างวาระถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ พวกนี้ก็แจ้งความใหม่หมดเลยต่างกรรมต่างวาระเพราะว่าอีกห้ารายนั่นสองรายก็คือ
หนึ่ง
เป็นเป็นคดีหนึ่ง
เคสหนึ่งโอเค
ค่ะแต่นี่อีกคดีหนึ่ง ก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมเขาก็ต้องต้องถูกดำเนินคดีอีกก็ต้องกลับไปสู่กระบวนการยุติธรรม
อีกครั้ง
อีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ ค่ะแล้วก็ต่างกรรมต่างวาระ หนึ่งหนึ่งรายก็หนึ่งกรรมหนึ่งวาระด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เข้าใจนะ ก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการนะคะขอบคุณขอบคุณ โรงเรียนนะขอใช้ชื่นชมด้วย คุณครูที่ เอาใจใส่และอยากให้เป็นตัวอย่างของคุณครูทั้งประเทศเลย นะเขาตั้งใจมากเลย นะแล้วก็เราเราต้องการเป็นอย่างนี้ที่เราคุยกันว่าตอนเนี้ยครอบครัวอ่อนแอมาก ครอบครัวอ่อนแอเพราะฉะนั้นครอบครัวที่สองคือโรงเรียนค่ะ พ่อแม่ที่สองก็คือครู ครูจะต้องเป็นพ่อแม่ที่สองวันนี้เราต้องจับมือกันกับกระทรวงศึกษาธิการนี่แหละเพื่อที่จะให้ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยสามารถที่จะเป็นพ่อแม่ที่สองให้กับเด็กๆนะเนี่ยอย่างเช่น วันนี้ถ้าไม่มีครูเนี่ย นะคะมาแจ้งมูลนิธิปวีณาเด็กจะทำยังไง เด็กจะเป็นทาสนะอยู่ในนรกอ่ะไปอีกนานแค่ไหน นะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีเลยวันนั้นเราคุยกันนะว่าเราอยากให้ สร้าง สร้างโรงเรียนให้เป็นบ้านที่สองของเด็กเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีนี่คือบ้านที่สองของเด็กที่เขาจะสามารถพึ่งพิงได้พึ่งพาได้นะคะก็ คงจะต้องไปเรียนท่านรัฐมนตรีนะท่านเลขาเราก็ต้องการที่จะให้ ครูเนี่ยแหละค่ะเป็นที่พึ่ง ของเด็กนักเรียนเป็นพ่อแม่ที่สองอย่างแท้จริงเลย
ยินดีค่ะยินดีมากๆค่ะ
ค่ะเป็นตัวอย่าง
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเป็นครูที่ดีๆมีเยอะเลยนะ นะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะถ้าเด็กเด็กเนี่ยเขาไม่มีเขาไม่มีทางที่จะรู้เลย เด็กเนี่ยเขาไม่มีทาง ที่จะ เออ เขากล้าเขาไม่กล้าพูดกับยายเลยนะบางทีอะแต่เขามาพูดกับเพื่อนมาพูดกับครู เขาเขาไม่กล้าพูดกับยาย บางทีเขาเขาอายหรือกลัวยายจะตีดูแม่จะตีเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดหรือถูกเขาผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาถูก อะไรอะถูกกระทำถูกข่มขู่ถูกอะไรเงี้ยแต่เขาเขาไม่ไม่ไม่รู้ว่าช่องทางใดที่เขาจะต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะคะ ค่ะ โอเคนะคะค่ะนะ
พอดีที่นี้เดี๋ยวขอรบกวนนิดนึงสัมภาษณ์ไปมันไปติดกล่องเทชชู่อะครับ เลยจะขอขอใหม่มันแบบไปบังท่านเด็กมามุมนี้ป่ะ
อ๋อครับ
มามุมนี้เลยดีกว่า
สัมภาษณ์เมื่อกี้สัมภาษณ์พี่บรรเจิญค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคนะ
ท่านครับจากเคสนี้นะที่เกิดขึ้นมาเนี่ยทางสพสเองนะมีแนวทางไงบ้างครับจากที่การดูจากเคสเจ็ดคนเนี่ยครับ
ก็มีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือกรณี เคสนี้เลยเนี่ย เราก็คงต้อง เอ่อ จัดทีมศูนย์ปลอดภัยลงไปตรวจสอบข้อมูลร่วมกับทางมูลนิธิ ว่าสถานการณ์ในพื้นที่เป็นยังไง แล้วก็ มีใครได้รับผลกระทบบ้าง ในส่วนของของเราเราคงจะ ดูความต้องการของผู้ปกครองเป็นหลัก ว่ามีความประสงค์อะไรจะให้เราช่วยอะไรบ้าง เช่นเรื่องการศึกษาเนี่ยกรณีได้รับผลกระทบ จำเป็นต้องใช้กระบวนการเรียนวิธีการต่างๆ เช่นเรียนที่บ้านหรือว่า
อืม
ย้ายที่เรียนเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องภารกิจของสพฐในการบริหารจัดการให้ นะครับ
อยากให้ท่านพูดถึงเรื่องศูนย์ตัวนี้ครับเราศูนย์นี้ที่เกิดขึ้นมานะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ครับ ครับจริงๆศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์ที่ เดิมเนี่ย เป็น <coughs> เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญมาโดยตลอดอย่างยาวนานมาแล้วล่ะครับ เพียงแต่ว่า หลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยทราบ ว่าสพฐเองเนี่ยเดิมมีศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองช่วยเหลือนักเรียน แล้วก็ปรับบทบาทภารกิจมาเป็นศูนย์ความปลอดภัย ซึ่งภารกิจศูนย์เนี้ยก็คือเคลื่อนงานเรื่องการดูแลนักเรียน ในความเรื่องความปลอดภัย ทุกมิติ นะครับ ทั้งเรื่องภัยเรื่องอุบัติภัย เรื่องสาธารณภัย เรื่องการภัยบุคคล หรือว่าอุบัติที่ลักษณะที่เกิดขึ้นทั้งหลายนี้ทั้งทั้งกระบวนการที่ลดลดสิ่งรบกวนการเรียนของเด็กออก โดยในโรงเรียนจะมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นระบบกลาง ในการที่ทำให้ครูเนี่ย ทำงานกับร่วมกับผู้ปกครองเพื่อเข้าถึงตัวเด็กๆดูดูแลพื้นที่ของเด็กๆให้ปลอดภัย แล้วก็ครูก็จะมีภารกิจตามประมวลกฎหมายฉบับของพรบคุ้มครองเด็ก
อืมใช่
เป็นที่เป็นมาตราสำคัญที่ที่ครูจะต้องทำซึ่งวันนี้ก็ครูได้ทำหน้าที่เราเห็นแล้วว่า ภารกิจก็คือเมื่อเกิดเหตุเนี่ยต้องประสานขอความช่วยเหลือ จากผู้เกี่ยวข้อง
ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะมีทั้งกระทรวงพม
อืม
ทั้งกระทรวงกระทรวงทั้งตำรวจทั้งมูลนิธิปวีณาทั้งอะไรก็ตามที่ที่ทำงานในสนามเด็ก ก็จะเกิดการประสานให้เกิดความช่วยเหลือเข้าหาตัวเด็กโดยเร่งด่วน ซึ่งเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ทำกันทั้งระบบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคราวนี้ต้องขอบคุณทีมโรงเรียนแล้วก็ทีมเขตทีมครูที่ทำงานด้วยความกล้าหาญ แล้วก็ทำให้เด็กๆได้รับการช่วยเหลืออย่างจริงจัง
อืม
ระบบนี้ จะมีมีทีมงานตั้งแต่ระดับสพฐ
อืม
นะครับก็คือดร.ตินตอนนี้เป็นผอ.ศูนย์ความปลอดภัย นะครับแล้วก็มีทีมงานของเขต นะครับโรงเรียนก็จะเป็นเป็นเครือข่ายสำคัญที่ทำงานด้วยกัน ก็จะมีความ จริงๆเราทำงานกันมานานแล้วกับท่านปวีณาในเรื่องพวกนี้
อืม
นะครับแล้วก็มีเคสที่ทำร่วมกันเนี่ย โหเยอะมาก เยอะมากก็เป็นเรื่องปกติที่ทำด้วยกันเป็นแบบนี้แหละครับ
ค่ะใช่
เพียงแต่ว่าหัวใจดวงเดียวกันก็คือเรายึดถือประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ
อืม
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยทุกอย่างเท่าโดยอาศัยพี่น้องที่เป็นเครือข่ายทั้งตำรวจทั้ง ทหารทั้งสาธารณสุขพมทุกหน่วยครับมีหลายหน่วยมากที่ทำงานด้วยกัน ก็ก็นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นภาพว่าเราทำงานด้วยกันอย่างจริงจังแล้วก็เข้มข้น ทางท่านเลขาธิการท่านธนุก็ทราบเรื่องแล้วก็สั่งให้รีบมาประสานงานกับท่านปวีณา ครับก็ก็ให้ความมั่นใจว่าฝ่ายการศึกษาเองเราทำหน้าที่ของเราเต็มกำลังครับ
ค่ะ
เด็กต้องได้รับการศึกษาเต็มที่และเรียนต่อโดยไม่มีอะไรมาสะดุด นะครับก็นี่เป็นภารกิจร่วมที่จะต้องเดี๋ยวดูต่อว่าจะต้องช่วยน้องๆยังไง
ค่ะค่ะ
ในส่วนการศึกษา
ค่ะ
ก็ก็
เพราะเพราะว่าหยุดหยุดไปนานเหมือนกัน
ครับ หยุดไปนานใช่ครับ
บางทีอยู่ที่นี่เกือบเดือนเลยนะ บางคนนะนะ ค่ะก็อาจจะต้องให้ให้ติว
จะต้องเติมพวกกระบวนการเดี๋ยวทางศูนย์รับภัยจะดูดูต่อครับครับครับ
ถ้าเติมนะคะ ค่ะนะใช่ไหม
ค่ะทางโรงเรียนก็มีมาตรการคือช่วยน้องอยู่ค่ะ
มาตรการ มาช่วยนะถ้ามีอะไรก็ประสาน
เดี๋ยวเสริม
ค่ะ
เดี๋ยวประสานเสริม
ค่ะ เพราะว่าเอาความปลอดภัยเด็กก่อน
ใช่
นะค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะฮะ เชิญเชิญเนี่ย
อ้อ
เชิญ
อ้อพูดเพิ่มเรื่องนึงได้ไหมคะ
ยังข่าวอะไรใหม่แล้วไหม
เดี๋ยวจะ
คือ
ดูแลคนนี้
คือเรื่อง
พี่ พี่จิ๊บครับ
ค่ะ
ขอ
เขาวัน
ปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่เหรอสามมิติเห
ผมถามพี่จิ๊บครับ
ศูนย์หกสาม
รอ นี่มันวันปีใหม่ฉันจะพูดยังไงดี
สามหกเก้า ห้าสามสองเก้าค่ะ
ครับนะ ขอพรครับ
อ๋อ
ขอพรเหรอ
ไม่ไม่
เลยท่านตีประธานผอ
จะพูดถึงพูดกับประชาชนหรือพูดกับ
ใช่พูดกับ พูดกับประชาชนครับ
อ๋อ
กับลูกเพจอีจันครับตอนนี้อีจันอยู่ที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับซึ่งวันนี้ เหยื่อเนี่ยนะครับที่เป็นเหยื่อของโค้ชหื่นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยพร้อมกับ รองเลขาธิการสพฐนะครับดร.ที ภวังคนันท์นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็เข้ามาให้ความมั่นใจกับทางเหยื่อนะครับว่าจะมีการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นการเรียน หรือว่าการดูแลความปลอดภัยให้กับโรงเรียนนะครับซึ่งจะมีมาตรการ ต่อส่งต่อไปยังโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศต่อไปนะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็มีความคืบหน้า ในส่วนของ เคสอีกห้าเคสนะครับซึ่งเราได้รายงานไปเมื่อวานนี้นะครับสำหรับห้าเคสเนี่ยก็เดินทางมาเพื่อที่จะเข้าแจ้งความเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในวันนี้ทางมูลนิธิปวีณาเนี่ยก็ได้ประสานไปยัง ตำรวจสอบสวนกลางนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้ว ซึ่งสำหรับห้าเคสหลังเนี่ยนะครับก็เป็นต่างกรรมต่างวาระนะครับกับเคสแรกซึ่งทางคุณครูเนี่ยก็ พา ญาติญาติของเด็กมานะครับเพราะว่ายังมีความกังวลเนื่องจากโค้ชเนี่ยนะครับกลับไปอยู่ที่อุดรธานีหลังจากได้รับการประกันตัวแล้วเนี่ยกลับมีพฤติกรรมและท่าทางที่ รื่นเริงนะครับไม่ได้ เกรงกลัวแต่อย่างใดนะครับกลับบ้านก็ยังมีการ ร้องรำทำเพลงนะครับทำให้ทางญาติเนี่ย หวั่นกลัวนะครับ จึงเข้ามา ประสานกับทางคุณปวีณาอีกครั้งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับทางคุณครูและก็ทางญาติเองเนี่ยก็บอกว่า รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับในครั้งนี้ ทำให้ พวกเขานะครับได้ รับความเป็นธรรมซึ่งหลังจากนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับแล้วก็ทางมูลนิธิปวีณาเองเนี่ยก็จะเดินทางนะครับไปที่จังหวัดอุดรธานีในวันหลังช่วงปีใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นวันไหนเราก็จะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะลงไปพูดคุยนะครับกับเด็กๆในโรงเรียนนะครับ ครับวันนี้นะครับอีจันก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วก็หากมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับอีจันจะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งคดีนี้ยังต้องติดตามกันต่อนะครับแล้วก็ทางมูลนิธิปวีณาก็จะพร้อมสู้ไปกับญาติด้วยนะครับ